รู้หรือไม่ ประเทศไทยมี Power Bank จากพลังน้ำที่ชาร์จมือถือพร้อมกันได้หลายล้านเครื่อง นั่นแน่งงอะดิ นี่เลย โรงไฟฟ้าพลังน้ำแบบสูบกลับ ยังไม่เก็ตใช่ปะ คืออย่างนี้ โรงไฟฟ้านี้มีอ่างน้ำด้านบนกับด้านล่าง มีกังหันปั่นไฟอยู่ระหว่างสองอ่างนี้ เมื่อต้องการใช้ไฟฟ้าก็แค่ปล่อยน้ำลงจากอ่างบนผ่านกังหันเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าได้ทันที แป๊บเดียวไฟก็เข้าเหมือนเวลาใช้ power bank เลย ทีนี้ในตอนกลางคืนที่ความต้องการใช้ไฟฟ้าลดลง ไฟฟ้าที่เหลือในระบบก็จะถูกเอาไปใช้สูบน้ำจากอ่างล่างขึ้นไปไว้ที่อ่างบน เมื่อเวลาเราชาร์จ power bank เพื่อให้มีแบตสำรองใช้งานต่อไป Power Bank พลังน้ำแบบสูบกลับเจ๋งตรงที่เป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าสุดๆ แล้วตอนนี้เราก็มี Power Bank แบบนี้ถึง สาม แห่งแล้วนะ คือที่เขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรี เขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก โรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนาจังหวัดนครราชสีมา และที่กำลังพัฒนาใหม่ล่าสุดคือที่เขื่อนจุฬาภรณ์จังหวัดชัยภูมิ รู้จักกันแล้วนะโรงไฟฟ้าพลังน้ำแบบสูบกลับหรือ Power Bank จากพลังน้ำที่ช่วยเสริมความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศ ที่กฟผกำลังเดินหน้าพัฒนาพลังงานสะอาดเพื่อพลังงานแห่งอนาคตละ